คลิปนี้จะแสดงการขยายเมาส์หรือว่า cursor เพื่อให้ผู้ชมนั้นได้เห็นเมาส์หรือว่า cursor อย่างชัดเจนขึ้น การจะทำนั้นก็ให้เลื่อน playhead ไปยังจุดตำแหน่งที่ต้องการจะขยายเมาส์หรือว่า cursor ให้มีขนาดใหญ่ แล้วก็คลิกไปที่ Cursor Effect คลิก Add Animation จากนั้นก็ไปทำเครื่องหมายถูกหน้า Mouse Cursor Visible แล้วก็เลื่อนสไลด์ไปทางด้านขวาในส่วนของ Cursor Size เราสามารถจะดูขนาดที่เปลี่ยนแปลงได้ในหน้าต่าง Preview ของ Cursor เอง หรือว่าดูในหน้าต่าง Canvas ก็ได้ ในการขยายขนาดของเมาส์นั้นสามารถทำได้ 2 วิธี วิธีแรกก็คือการเลื่อนสไลด์ เราจะเห็นว่าเมาส์ในหน้าต่าง Preview ของเมาส์เอง หรือว่าในหน้าต่างของ Canvas ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นไปด้วย อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการป้อนจำนวนขนาดเท่าของ cursor ลงไป อย่างเช่นต้องการให้มีขนาดใหญ่ 2 เท่าก็กดเลข 2 ในช่องที่อยู่ด้านขวามือของสไลด์ แล้วกด Enter หรือ 3 ก็ได้ ก็จะเป็นการเพิ่มขนาดของ cursor หรือว่าเมาส์ทำให้ผู้ชมนั้นได้เห็นเมาส์หรือว่า cursor อย่างชัดเจนขึ้น ไม่ว่าเราจะเลื่อน playhead ไปที่จุดไหนก็ตาม เมาส์หรือว่า cursor นั้นก็จะมีขนาดใหญ่ ในกรณีที่เราต้องการจะยกเลิกขนาดของเมาส์คือให้กลับมามีขนาดเดิม ก็สามารถทำได้โดยการเลื่อน playhead ไปยังจุดที่ต้องการจะให้เมาส์นั้นมีขนาดเท่าเดิม เมื่อเลื่อน playhead ไปแล้วคลิก Add Animation แล้วก็คลิกมาที่ Restore Default Setting เมาส์นั้นก็จะเปลี่ยนเป็นค่าเริ่มต้นของโปรแกรม จะสังเกตได้ในหน้าต่าง Canvas ณ จุดที่ playhead อยู่นี้มันจะเป็น cursor ขนาดใหญ่ แต่เมื่อเลื่อนผ่าน keyframe ไปแล้ว ก็จะกลับมาเหมือนเดิม เมาส์ก็จะมีขนาดเหมือนเดิมทั้งใน Canvas แล้วก็ในส่วนของ Preview ของ Cursor Effect